สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มคอร์สเข้าไปในระบบนะครับ กรณีที่เรามีการสร้างเป็นคอร์สเนาะ วิธีการเพิ่มนะครับ ให้เราคลิกที่ชื่อเรานะครับ ด้านขวาบนแล้วก็กดที่การตั้งค่านะครับ เมื่อมาการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าหลังบ้านเนาะในการเซตข้อมูลต่างๆนะครับ โดยวิธีนะครับ วิธีการเพิ่มคอร์สนะครับ ให้เรากดที่ตรงคำว่าค่าบริการค่ามือนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์มานะครับ ให้เรากดคำว่าคอร์สได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ กดคำว่าคอร์สปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเด้งมาให้เราสามารถเพิ่มคอร์สได้ โดยวิธีการนะครับ เราก็สามารถกดเพิ่มคอร์สด้านบนปุ่มสีน้ำเงินได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเพิ่มปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ใส่รายละเอียดนะครับ ว่าจะเป็นคอร์สอะไรบ้าง ชื่อคอร์สอะไร อย่างเช่นเป็นคอร์สรักแร้สี่ครั้งนะครับ ก็ใส่เป็นชื่อคอร์สไปได้เลยนะครับ ราคานะครับ ก็กำหนดได้เลยว่าราคาต่อครั้ง ราคาหนึ่งคอร์สนะครับ ราคาเท่าไหร่เนาะ ส่วนจำนวนวันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดนะครับว่าคอร์สตัวนี้ซื้อไปแล้วนะครับ มีระยะเวลากี่วันที่สามารถทำได้ สมมุติเรากำหนดไว้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ก็สามารถมาใช้ได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ถ้าสมมุติเราบอกไม่มีวันหมดอายุเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใส่เป็น เก้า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  ไปได้เลยนะครับ จำนวนงวดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการแบ่งจ่ายนะครับ ถ้าคอร์สนี้สามารถแบ่งจ่ายได้มากกว่าหนึ่งงวด ก็สามารถตั้งเป็นสองเพื่อเป็น default ได้เลย ถ้าสมมุติเราให้จ่ายแค่งวดเดียวจ่ายเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถตั้งตรงนี้หนึ่งได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดชื่อกำหนดราคากำหนดวันนะครับ แล้วก็กำหนดงวดในการจ่ายเนาะอ่าทีนี้นะครับ มันก็จะมีหัวข้อสถานะนะครับ active ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานคอร์สตัวนี้ ถ้า inactive ตัวนี้ก็จะเป็นการปิดคอร์สนะครับอ่าแล้วก็เลือกเป็น active ไปนะครับ ส่วนรายการบุฟเฟ่นะครับ อันนี้ก็จะหมายถึงนะครับ ถ้าเรากดใช่นะครับบุฟเฟ่สามครั้งนะครับ บุฟเฟ่สี่ครั้งนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วเราเลือกรายการนะครับสมมติผมเลือกรายการตัวนี้หนึ่งรายการสองรายการนะครับสามรายการสมมติคอร์สตัวนี้เราเป็นชื่อคอร์สที่คอร์สหนึ่งเนาะแล้วก็ทำเป็นบุฟเฟ่นะครับสี่ครั้ง ความหมายของบุฟเฟ่ตัวนี้ก็คือสมมุติเราเลือกรายการในคอร์สตัวนี้มากกว่าหนึ่งรายการนะครับ มันก็จะสามารถเลือกทำรายการไหนก็ได้ แต่ไม่เกินสี่นะครับสมมุติเราจะทำสักคิ้วสองรายการนะครับ ต่อขนตาสองรายการ รายการที่สามไม่ทำก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะคือความหมายของบุฟเฟ่นะครับ แต่ถ้าเราไม่กดบุฟเฟ่นะครับ เรากดไม่ใช่เนาะ ตรงนี้ก็จะความหมายเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าสักคิ้วตัวนี้ทำได้สี่ครั้ง รายการที่สองตัวนี้ทำได้สี่ครั้ง รายการที่สามทำได้สี่ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ไม่บุฟเฟ่นะครับ ก็สามารถกำหนดหรือไม่กำหนดก็ได้นะครับ แล้วแต่ทางร้านจะใช้เนาะตรงนี้ ถ้าสมมุติเราจะมีแค่รายการเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีเราจะเลือกเนาะ สมมุติเป็นรักแร้นะครับเลเซอร์เนาะ รักแร้ทำได้สี่ครั้ง เราก็กำหนดตรงนี้เป็นสี่แล้วก็กดเพิ่มไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการกำหนดเงื่อนไขของคอร์สนะครับ ชื่อคอร์สอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนด หัวข้อรายการบริการในคอร์สนะครับ ด้านบนจะเป็นข้อมูลของคอร์สเนาะว่าคอร์สชื่ออะไรราคาเท่าไหร่จำนวนวันในการใช้เท่าไหร่ หัวข้อที่สองก็จะเป็นรายการบริการในคอร์สนะครับว่าคอร์สแว็กรักแร้สี่ครั้งตัวนี้มีรายการอะไรบ้างที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ทำได้จำนวนกี่ครั้งก็กดเพิ่มไปได้เลยนะครับผม อ่าทีนี้เมื่อเรากำหนดหัวข้อที่สองเรียบร้อย หัวข้อที่สามนะครับรายการใช้สินค้าในคอร์สตรงนี้เราจะผูกหรือไม่ผูกก็ได้นะครับ บางที่เนาะเขาต้องการผูกว่าให้ตัดสต็อกไปเลยอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นรักแร้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้เป็นรายการรักแร้นะครับ แล้วก็ยานะครับ หรือสินค้าเนาะว่าสมมติทำรายการรักแร้ตัวนี้ใช้สินค้าอะไรไปบ้างนะครับ สมมติเราใช้เป็น แผ่นแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็กำหนดจำนวนใช้ต่อครั้งหนึ่งครั้งก็กดเพิ่มไปได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติเรากำหนดตรงนี้เนาะแล้วก็กดตัดคอร์สนะครับ ตัวสินค้าในสต็อกก็จะถูกตัดไปด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ผูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัดคอร์สไปเฉยๆ ไม่ได้มีการตัดสต็อกไปด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะผูกหรือไม่ผูกนะครับ แล้วก็กดเพิ่มคอร์สไปได้เลยนะครับ เมื่อเราเพิ่มคอร์สมาแล้วนะครับ รายชื่อคอร์สก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะว่ามีคอร์สอะไรบ้างที่เราเพิ่มไว้นะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ ก็สามารถกดแก้ไขท้ายชื่อคอร์สเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในคอร์สนั้นได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มคอร์สนะครับ แล้วก็การดูรายละเอียดของคอร์สต่างๆ การกดแก้ไขเนาะ ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับ รายการบริการในคอร์สตรงนี้ ข้อมูลตรงนี้นะครับ จะดึงมาจากค่าบริการตรงนี้นะครับ ที่เรามีการเพิ่มไว้นะครับ ว่ามี ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มในคอร์สตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มคอร์สในระบบของ Ease นะครับ ก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ